สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่หลักสูตรสัมมนาออนไลน์ ดี ไอ วาย Portfolio สร้างและบริหารพอร์ตกองทุนรวมด้วยตนเองโดย A-Academy นะครับ ในหลักสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการลงทุนด้วยกองทุนรวม เชิงลึกนะครับ ที่บอกว่าเชิงลึกก็เพราะว่าเราจะลงทุนเป็นพอร์ตนะครับ ลงทุนในหลายสินทรัพย์ ลงทุนในหลายประเทศทั่วโลก แล้วก็จะเป็นการลงทุนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสำคัญ ซึ่งเมื่อบรรลุแล้วนะครับ จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ เราจะใช้เวลากันอยู่ในหลักสูตรเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ ชั่วโมงในส่วนของเนื้อหาต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมที่อยู่ในโครงสร้างหลักสูตรด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี private group หรือว่าเป็นกลุ่มใน Facebook นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้สอบถามได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงว่าถ้ามีเนื้อหาส่วนไหนที่มันไม่อยู่ในหลักสูตร แต่ผมคิดว่ามันจะช่วยต่อยอดให้ทุกท่านแบบมีความรู้มีทักษะที่ดีขึ้นนะครับ ทันต่อเหตุการณ์มากขึ้น ก็จะค่อยๆนำเนื้อหานั้นเนี่ยมาเผยแพร่นะครับ รวมถึงหา guest speaker คนที่สอนได้พูดได้ดีกว่าผมเนี่ยนะครับ มาช่วยเสริมด้วยบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นความพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกท่านมองว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงแรกนี้เรียนหลักสูตรนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเรียนรู้กันต่อเนื่อง มันไม่ได้จบที่ ยี่สิบ ชั่วโมงนี้นะครับกลุ่มนี้ถ้าไม่ผิดแผนอะไรนะครับ มันก็คงจะมีไปเรื่อยๆนะครับ จนนู่นแหละทุกท่านทยอยประสบความสำเร็จกันไปทีละคนสองคนนะครับเราก็จะเป็น community ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ อันนี้คือคือภาพฝันเนาะ ก็อยากให้ทุกท่านช่วยกันสร้างด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปแรกเนี้ยนะครับ ผมอยากจะใช้โอกาสสักเล็กน้อยในการแนะนำตัวเองนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นที่มาที่ไปของของตัวผมนะครับ ว่ามาสอนได้ยังไง เพราะหลายอย่างเนี่ยเนื้อหาในหลักสูตรเนี่ยมันมันจะสะท้อนมาจากประสบการณ์ของผมเหมือนกันนะครับอย่างที่สองคืออยากจะคุยภาพรวมของหลักสูตรนี้ แล้วก็โครงสร้างเนื้อหานะครับ แล้วคงจะเสริมด้วยว่าควรจะมีเทคนิคในการศึกษาเรียนรู้อย่างไรนะครับ ให้เรียนหลักสูตรนี้แล้วได้ประโยชน์เต็มที่นะครับอขอเริ่มจากการแนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับ <coughs> ผมชื่อ A นะครับ ศักดา สภปัญญาวงศ์ก็ปัจจุบันก็อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นหัวหน้าครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งนะครับ มีภรรยาหนึ่งคน แล้วก็มีลูกสาวอายุ สี่ ขวบเศษๆอีกหนึ่งคนนะครับ ชื่อ เอ เจ นะครับ ก็ก็เป็นครอบครัวธรรมดายังคงทำมาหากินหาเลี้ยงชีพไปนะครับอาจจะดูว่ามาสอนเรื่องการเงินจริงๆแล้วร่ำรวยอะไรมากมายไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าก็ก็มีพอที่จะไม่ลำบากนะครับ ส่วนที่ทำให้เรามารู้จักกันเนี่ยคือชีวิตด้านงานของผมมากกว่านะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็จะทำงาน Active อยู่อยู่สามส่วนนะครับสามส่วน ส่วนแรกเนี่ยทุกท่านจะรู้จักผมค่อนข้างดีจากส่วนนี้ก็คือ A-Academy นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยคือทีมนักวางแผนการเงินอิสระที่มีชื่อว่า Avenger Planner อันนี้ผมก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ แล้วก็ engage หรือว่า ทุ่มเทกำลังกับมันอย่างอย่างเต็มที่ในตอนนี้นะครับสองส่วนนี้ก็ก็ทุกท่านจะพอรู้จักนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่ก็คืออ่าก่อนหน้านี้ที่จะมี A-Academy นะครับผมทำงานประจำนะครับในบลจ.ทหารไทยนะครับ ดูแลในส่วนของงานที่ปรึกษาการลงทุน ดังนั้นก็จะมี ลูกค้าจำนวนหนึ่งนะครับที่ผมยังคง <coughs> ดูแลให้คำแนะนำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ผมดูพอร์ตส่วนตัวอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยล้านซึ่งซึ่งเป็นเงินของลูกค้านะครับ สามส่วนนี้ก็จะหล่อหลอม ให้มันกลายเป็นเส้นทางของผมแล้วก็กลายเป็นเนื้อหาที่เราเอามาเรียนกันในหลักสูตร ดี ไอ วาย Portfolio นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาทุกอย่างนะครับถ้าไม่เคยใช้งานจริงหรือไม่เคย เอาไปประยุกต์จริงเนี่ยก็ผมก็ไม่กล้ามาสอนนะครับดังนั้นก็หวังว่าทุกท่านจะได้ในฝั่งที่มีทฤษฎีรองรับแล้วก็มีงานปฏิบัติในใน <coughs> ใน field งานจริงนะครับทดสอบมาอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งก็ก็อยากให้ลองพิจารณาเอาไปประยุกต์ใช้ต่อดูนะครับ อ ขอเจาะเข้าไปเรื่องงานส่วนตัวสักเล็กน้อยเผื่อว่าบางท่านที่เพิ่งมารู้จักกันนะครับ <coughs> A-Academy ก็เป็น เหมือนเป็นก้าวแรกที่ทำให้ผม ได้ออกสู่โลกภายนอกแล้วกันนะครับ มันเป็นบทเรียนบน YouTube บนเว็บไซต์บน Facebook นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีคนมาร่วมติดตามกันอยู่ประมาณสักโอ้แสนสี่หมื่นคนแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็มาเรียนด้วยกันนะครับ A-Academy ก็ คอนเซ็ปต์ของมันคือจะเป็นเหมือนก้าวแรก ของคนที่ใฝ่รู้เรื่องเงิน ถ้าอยากศึกษาไม่มีไม่รู้ว่าจะไปศึกษาที่ไหน ก็ลองมาศึกษาที่นี่นะครับเนื้อหาส่วนไหนก็จะเป็นเนื้อหาฟรีนะครับเข้าถึงได้ A-Academy ก็ทำให้ผมมีตัวตนขึ้นมาบน <coughs> บนโลกอินเทอร์เน็ต นะครับกลายมาเป็นศัพท์ยุคใหม่ที่เขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ตอนตอนทำก็ไม่คิดว่ามันมันจะมี feel งานอินฟลูเอนเซอร์อย่างนี้นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเกิดจากความที่เห็นว่ามันเป็นเนื้อหาที่ดีแล้วก็อยากจะสอนแค่นั้นแหละนะครับ แต่ผลจากการทำมันมาร่วมสิบปีเนี่ยก็ได้เรียนรู้ เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือ การสอนอย่างเดียวมันมันไม่พอจริงๆนะครับ คือกว่าเราจะทำให้คนให้ความสนใจมาเรียนก็ยากแล้วนะ สอนเสร็จให้เขารู้เนี่ยก็ก็ยากในขั้นต่อมาแต่ที่ยากที่สุดคือทำไงให้ให้เขาทำได้ ทำถูก ทำได้ครอบคลุมและทำได้ต่อเนื่องเนาะทำได้ทำถูกทำได้ครอบคลุมทำได้ต่อเนื่อง นะครับเอ่อมันยากยากจริง นะครับ หลักสูตร ดี ไอ วาย ที่ทุกท่านกำลังเรียนอยู่เนี่ยก็คือความพยายามจะให้ท่านทำได้ทำถูกทำได้ครอบคลุมทำได้ต่อเนื่องนะ อ่าแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือผมก็ได้เรียนรู้ว่าถ้ามีคนมาช่วยนะครับก็น่าจะดี นะครับเราก็ตั้งทีมซึ่งซึ่งเป็นงานที่ผม engage อยู่มากตอนนี้ก็คือ Avenger Planner ขึ้นมานะครับ Avenger Planner ก็ก่อตั้งโดยผมแล้วก็ทีม Co-founder อีกสองคนนะครับ ปัจจุบันนี้เรามีทีมงานอยู่ ที่ Active แล้วเนี่ยเจ็ดสิบหกคนนะครับที่เป็นผู้ช่วยอยู่เก้าคนแล้วก็มีที่ฝึกอยู่แล้วยังไม่ปรากฏชื่อในในในทีมเนี่ย เราเรียกว่า trainee อยู่อีกสามสิบนะครับโดยรวมคร่าวๆเนี่ย ก็เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์ประมาณหนึ่งร้อยชีวิตนะครับในการทำหน้าที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวตัวนั้นน่ะตัวที่ผมบอกว่าทำได้ทำถูกทำได้ครอบคลุมทำได้ต่อเนื่องเนี่ย Avenger Planner ก็จะมาเป็นจิ๊กซอว์ครับว่าใครต้องการผู้ช่วยนะครับในการให้ตัวเองทำได้ทำถูกทำได้ครอบคลุมทำได้ต่อเนื่องก็มาใช้บริการเรา นะครับทุกวันนี้เราก็ดูแล ครอบครัวอยู่ประมาณสัก สองพันสองร้อย ครอบครัวผ่านแผนการเงินนะครับที่วางให้ให้เขารอบด้าน เนาะก็ดูแลเงินจริงนะครับที่ลงทุนแล้วนะครับอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านอันนี้ลงทุนกับเรานะครับแต่ลูกค้าบางคนก็อาจจะมีลงทุนข้างนอกผมว่ารวมๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ สี่พันเจ็ดร้อย อ่ะมากกว่านี้เยอะ นะครับ ที่เจ๋งคือเราสามารถทำให้ เนี่ย สองพันสองร้อย กว่าครอบครัวเนี่ย คอมมิตที่จะลงทุนต่อเนื่องนะครับแล้วก็หักเงินอัตโนมัติมามาเข้าพอร์ตเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งประมาณสักสี่สิบแปดล้านหรือว่าปีละประมาณ ห้าถึงหกร้อย ล้านนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำไปนะครับผมทำแล้วก็อินอินมากนะครับ เอ่อรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มพลังให้ให้ planner ในทีมมากขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนกับว่าเรากำลังทวีทวีคูณตัวเอง ให้สามารถไปนั่งคุย one on one กับกับคนได้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะจริงๆให้กับชีวิตคนได้ เนาะแปลว่านอกจากงานสอนก็มีงานพาทำนะครับอ่า Avenger ก็ดูหมดนะครับตั้งเป้าช่วยลูกค้าตั้งเป้า วางแผนใช้จ่ายรายการใหญ่นะครับแต่งงานซื้อบ้านซื้อรถเรียนต่อนะครับ บริหารหนี้ ใครมีหนี้เบาๆเราก็ช่วยดูให้ว่าจัดลำดับยังไงให้เคลียร์หนี้ได้เร็วรีไฟแนนซ์ยังไงให้ประหยัดดอกเบี้ย นะครับใครมีหนี้หนักๆเราก็ช่วยดูให้ว่ามันควรจะต้องใช้ยาแรงอะไรไหมต้องขายสินทรัพย์อะไรมาจัดการหนี้ไหมหรือต้องไปเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้อะไรยังไงนะครับเราดูเรื่องแผนป้องกันความเสี่ยงให้เงินสำรองประกันต่างๆแผนค่าใช้จ่ายบุตรนะครับแผนเกษียณ แผนลงทุนซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับแผนเกษียณแบบแยกกันไม่ได้นะครับ ลงทุนยังไงให้ไปถึงเป้าเกษียณ เกษียณแล้วลงทุนยังไงให้เงินมันอยู่ยาวที่สุดแต่ขณะเดียวกันก็จ่ายรายได้ ให้เราด้วย นะครับซึ่งเดี๋ยวในในหลักสูตร ดี ไอ วาย เนี่ยเราก็จะมีคุยเรื่องพอร์ตลักษณะนี้ด้วยนะครับ ดูเรื่องภาษีแผนภาษีให้ นะครับอันนี้ที่เล่าก็เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาต tie-in นิดนึงนะครับแม้จะเป็นหลักสูตรที่ทุกท่านเสียเงินมาเรียนนะยังต้องมาฟังผมขายของอีกนะครับ แต่ว่า ก็คือผมมีความเชื่อจริงๆว่า ถ้าเราทำเองได้นะแผนการเงินทำเองดีที่สุดเพราะว่าไม่มีใครรู้จักตัวเราดีเท่าตัวเรา นะครับแต่ถ้าเรามีความไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าเราจะทำเองได้ดีไหม หาผู้ช่วยไว้สักคน ไม่เสียหายครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างว่าเวลาที่เราทำแผนการเงินให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นแผนเนี่ยครับมีจำนวนหน้าแบบละเอียดละเอียดขนาดนี้เลยนะแผนก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ หน้าแล้วแต่คนนะครับครอบคลุมในทุกๆเรื่อง นะครับแปลว่า เอ่อก็อาจจะต้องศึกษาข้อมูลหน่อยว่าถ้าจะมาใช้บริการนะครับจะต้องเปิดเผยอะไรบ้างต้อง ใช้เวลาประมาณไหนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเจอกันแล้วก็จะได้ แมทช์กันไม่งั้นถ้าเราอ่านศึกษาข้อมูลในเว็บแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งมาใช้จะดีกว่า นะครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างต้องเปิดเยอะแต่ว่าอันนี้ผมรับรองได้ว่า ผมพยายามคัดเลือกคนที่ดีมาทำนะครับ ผมอยู่ supervise จนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็คงดูต่อไปถ้ามีเคสอะไรที่ complicate ผมก็เข้าไปช่วยด้วย นะครับอันนี้ก็คือ Adventure Planner ก็คืองาน อีกสองในสามของชีวิตเนาะ A-Academy Adventure Planner แล้วก็งานดูแลพอร์ตลูกค้าส่วนตัวอันนี้คงไม่ได้ลงลึกนะครับแต่ก็บอกได้ว่า จะเรียกว่าเป็นกิตติกรรมประกาศแล้วกันนะครับกิตติกรรมประกาศก็คือเหมือนขอขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ผมยังดูแลอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือทุกท่านให้โอกาสผมให้ประสบการณ์ผม นะครับให้องค์ความรู้ที่เอามาสอนในหลักสูตรนี้ นะครับโดยเป็นการบางส่วนอันนี้ยอมรับเลยนะครับว่าบางครั้งมันก็เป็นเหมือนการทดลองบนเงินของลูกค้าท่านนั้นด้วยบนสิ่งที่เรา agree กันว่าเดี๋ยวเราลองทำดูว่าอย่างนี้จะจะเกิดผลยังไงนะครับก็กลายเป็นงานที่ตกผลึกมาเป็นมาเป็นเทคนิควิธีการที่จะสอนในหลักสูตรนี้ นะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยคือข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับตัวผมนะครับแล้วก็เส้นทางที่ผ่านมา ต่อไปเนี่ยคือโครงสร้างของหลักสูตรนี้นะครับ ผมเรียกมันว่า ดี ไอ วาย Portfolio Checklist แล้วกันนะครับ มันจะมีอยู่แปดเรื่องนะครับ เดี๋ยวเรียนหลักสูตรนี้จบแล้วเราต้อง ทำได้ดีทั้งแปดเรื่องนี้นะครับเป็นตัว checklist ดังนั้นผมเอา checklist มาเป็น end result ก่อนอ่าบางท่านอาจจะเคยอ่านหนังสือเนาะ begin with the end in mind คือเราเริ่มต้นด้วยการ project ไป projection ไปข้างหน้าก่อนว่าเดี๋ยวเมื่อจบยี่สิบชั่วโมงแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรได้นะครับเราควรจะทำแปดอย่างนี้ได้อันนี้เรียงตามลำดับเลยนะ อย่างแรกคือเราควรจะระบุวัตถุประสงค์การลงทุนของเราได้แบบชัดๆแล้วก็ meaningful นะครับ meaningful หมายความว่า ไม่ไร้สาระนะสำคัญมีนัยยะต่อชีวิตนะครับอย่างที่สองคือเราควรที่จะมี reasonable expectation คือสามารถที่จะคาดหวังในบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่แน่ไม่นอนน่ะแต่คาดหวังมันได้อย่างสมเหตุสมผล ไม่เวอร์เกินไป ไม่ conservative เกินไป นะครับ ข้อต่อมาคือเราจะต้องสามารถที่จะ ร่างเส้น ผมใช้คำว่า possible path นะร่างเส้นทางจากวันนี้ไปถึงวันที่บรรลุเป้าได้อย่างคร่าวๆนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ ที่เหลือคือเราแค่เดินตามเส้นทางนั้นนะครับ ข้อต่อมาคือ appropriate asset mix หรือว่าเราควรที่จะรู้ว่าการจะเดินไปบนเส้นทางนั้นซึ่งเป็นเส้นทางการลงทุนเนี่ยมันต้องอาศัยสินทรัพย์อะไรบ้าง ส่วนผสมแบบไหนที่น่าจะพาเราไปถึง ส่วนผสมแบบไหนที่มันไม่เหมาะส่วนผสมแบบไหนที่มันมันน้อยไปมันมากไปหาตรงที่พอดีให้เจอ นะครับเพราะว่าการลงทุนไม่ใช่ว่าทุกคนต้องไปเสี่ยงสูงสุดเสมอแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนต้องเสี่ยงต่ำสุดเสมอ อ่ามันมันมีตรงกลางของของแต่ละคนอยู่มันขึ้นอยู่กับแต่ละเป้าแล้วก็ตัวตนของเราด้วย นะครับอ่าสี่เรื่องแรกเนี่ยนะครับ มันจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับตัวเรานะเกี่ยวข้องกับตัวเรานะครับสี่เรื่องหลังมันจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการไปตัดสินใจในภาวะตลาดในตลาดการลงทุนแล้วนะครับ เรื่องต่อมาก็คือ efficient vehicle ให้มองเหมือนการลงทุนเนี่ยเราต้องการจะไปปลายทางที่ใดที่หนึ่งนะครับคราวนี้ปลายทางมันอยู่ไกล เราไม่สามารถเดินไปได้ด้วยด้วยเท้าเปล่าเนาะเราจำเป็นต้องมีพาหนะ นะครับซึ่งพาหนะที่เราจะเรียนกันในในหลักสูตรนี้ก็คือกองทุนรวมนะครับเราต้องการจะขึ้นขี่กองทุนรวมไปแล้วก็ให้มันพาเราเดินทางไปถึงเป้าหมายไม่ว่าจะไกลแค่ไหนนะครับถ้าเราอยู่กรุงเทพเป้าหมายอาจจะเป็นเชียงใหม่ หรือเป้าหมายอาจจะเป็นต่างประเทศไปเลยอย่างเงี้ย vehicle แบบไหนที่มันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพคือผลตอบแทนโอเคค่าใช้จ่ายโอเคนะครับขึ้นไปนั่งแล้วไม่รู้สึกว่าเสียดายหรือพลาดอะไรนะครับอันนี้เราจะเรียนกันด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ strategy หรือว่าเทคนิคในการปรับกลยุทธ์ในการวางกลยุทธ์ต่างๆเพราะว่าการลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะการลงทุนที่เป็นเชิงลึกแล้วนะครับมันไม่ใช่การถือนิ่งๆนะมันก็ต้องมีการติดตามทบทวนปรับปรุงให้มันเหมาะกับสถานการณ์เหมือนกัน นะครับ กลยุทธ์แบบไหนที่มันใช้ได้ผลกลยุทธ์ไหนที่มันใช้ไม่ได้ผลมันมีข้อควรระวังอะไรเราจะมาเรียนกันในหลักสูตรนี้นะครับ ข้อต่อมาคือ risk management เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับพอร์ตให้กับการลงทุนของเราไหม นะครับเดี๋ยวพอลงทุนไปเรื่อยๆนะครับรับรองจะต้องมีปีวิกฤตมาเกิดแน่นอนนะครับจะต้องมีปีที่ตลาดหุ้นปรับฐานปรับตัวแย่ลง นะครับเราจะดูแลรักษาพอร์ตอย่างไรดูแลรักษาจิตใจอย่างไร นะครับก็อยู่ในส่วนของ risk management นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของการรีวิวหรือการติดตามทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแผน นะครับ ทำยังไงให้เราติดตามได้ไม่ถี่ไม่ห่างเกินไป รู้ว่าควรจะดูอะไร วัดผลเป็นนะครับ ประเมินผลเป็นนะครับ มันก็จะเป็นวงจรวนลูปอยู่อย่างเงี้ยครับ ใน แปด เรื่องนี้ นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเนื้อหาของหลักสูตรเนี่ยนะครับ ผมจะเอา แปด เรื่องนี้มามาเรียงออกมาเป็น สอง ส่วนนะครับ สอง ส่วนก็คือ อ่าจะมีส่วนที่เขียนว่า day one แล้วก็ day two นะครับ day one day two เนี่ยมันเป็นโครงสร้างตั้งแต่สมัยที่สอนสด นะครับ แต่ว่าพอเราเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากคำว่า day เป็น part one part two แล้วกันนะครับ part one เนี่ยจะเป็นเรื่องของ asset and vehicle เป็นหลักนะครับ asset and vehicle เป็นหลัก แล้วก็เกี่ยวกับตัวเอง purpose ตัวตนของเรานะครับ อ่า หรือจะพูดง่ายๆมันเป็นการเรียนให้รู้จักตัวเอง รู้จักเครื่องมือ แบบ แยกส่วนแล้วกันนะแยกส่วนรู้จักเป็นชิ้นๆนะครับอ่า ถ้าเป็นในเรื่องของตัวเองเนี่ยก็คือเราแยกออกไหมว่าอะไรคือการเล่นอะไรคือการลงทุนที่แท้จริง เราแยกออกไหมว่าเป้าหมายของเรามีอะไรบ้าง เราวางแผนตรงนั้นยังไงนะครับอ่า มันต้องทำเหมือนกันหมดทุกเป้าไหมมันไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอ่าอันนี้คือเริ่มเริ่มแยกแล้วแยกแยะนะครับ ในส่วนของสินทรัพย์นะครับ เราแยกออกไหมว่าสินทรัพย์นี้นะครับ มันต่างจากสินทรัพย์นี้ยังไง character เป็นยังไง มันควรจะประเมินผลตอบแทนความเสี่ยงในอนาคตของแต่ละอย่างเนี่ย ต่างกันยังไง แล้ว ทำไมเราควรเอาสินทรัพย์แต่ละชิ้นมาใส่ในพอร์ต มันมี purpose อะไรในพอร์ตนะครับ อันนี้คือเรื่องสินทรัพย์ ต่อไปคือเรื่อง vehicle กองทุนแบบไหนที่ควรจะเอามาเป็นตัวแทนสินทรัพย์นั้นนะครับ เราจะเลือกมันได้ด้วยยังไง มีวิธีการยังไง มีวิธีตรวจสอบยังไงว่ามันยังดีอยู่อะไรเงี้ยนะครับ อ่า part หนึ่งก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเรียนไปตาม flow นี้นะ ตาม flow นี้นะครับ part ที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของการนำสิ่งที่เรียนใน part ที่หนึ่ง นะครับ มาประกอบกันเป็นกลยุทธ์หรือเป็นพอร์ตหรือเป็นแผน นะครับ จะมีทั้งการดูเรื่องกลยุทธ์ที่เป็น strategic คือเป็นกลยุทธ์แบบระยะยาว นะครับ เรามองพอร์ตนี้อย่างไร สมมติว่าต้องลงทุน ยี่สิบ ปีเนี่ย กลยุทธ์ระยะยาวภาพใหญ่มันคืออะไรนะครับ ขณะเดียวกันจะเรียนเรื่องกลยุทธ์ที่เป็นระยะสั้นระยะกลาง ภาพเล็ก เช่น เนื้อหาตอนนี้คือของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงต้นปี ช่วงต้นปีอย่างเงี้ย กลยุทธ์ระยะสั้นมันควรจะเป็นอย่างไร นะครับ การซื้อขายเราควรซื้อด้วยวิธีไหนนะครับ เมื่อไหร่ควรจะต้องมีการขาย หรือจริงๆแล้วไม่ต้องขายเลยก็ได้ อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือเรื่องเรื่องของกลยุทธ์ นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการติดตามผลนะครับ รีวิวปรับปรุงต่างๆ ซึ่งถ้าเรียนไปตาม flow จากซ้ายไปขวาเนี่ยครับ มันก็จะตอบโจทย์ได้ทั้งแปด checklist นี้พอดีนะครับดังนั้นเดี๋ยวตอนเรียนในบทเรียนเนี่ยผมจะค่อยๆมีหน้า checklist เนี่ยย้อนกลับมาให้ดูทีละนิดทีละนิดว่า เราเรียนมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราได้ติ๊กถูกใน checklist ข้อไหนไปแล้วบ้างนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ไม่หลุดว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงไหนนะครับเนื้อหาของหลักสูตรเนี่ยสไลด์ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยหน้านะครับดังนั้น ถ้าไม่มีแผนที่นำทางให้เราเช็คระยะเป็นเป็นระยะเนี่ยเราอาจจะเริ่มงงแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนนะครับมันมันมันหาตัวเองไม่เจอ นะครับอ่ะอันนี้คือโครงสร้าง ภาพใหญ่ของหลักสูตรนะครับทีนี้ผมอยากจะขอแนะนำ เทคนิค วิธีการในการเรียนรู้หลักสูตรนี้ผ่านทางออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ผมใช้เวลาตั้งนานในการรอให้โควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปนะครับ หลักสูตรรุ่นเจ็ดที่เป็นรุ่นสอนสดเนี่ยจัดสอนครั้งสุดท้ายปลายปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับคือปีที่ ตั้งใจจะสอนสดแต่ว่าก็มีโควิดมาแทรกแล้วทำให้ผมต้องรออยู่ปีหนึ่ง นะครับตอนนั้นเนี่ยหลายๆอาจารย์หลายๆผู้สอนก็เริ่มตัดสินใจที่จะสอนออนไลน์นะครับ ผมยังลังเลและรู้สึกว่าไม่อยากสอนออนไลน์ นะครับเหตุผลเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ ผมอยากจะให้คนที่เรียน สามารถ concentrate กับเนื้อหาได้ แล้วก็สามารถไต่ลำดับของเนื้อหาขึ้นไปได้ตามลำดับ นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่หลุดในเรื่องไหนมันมีความสำคัญนะครับให้นึกภาพสามเหลี่ยมเนี่ยฐานมันต้องกว้างและแข็งแรง การเรียนจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันจะค่อยๆสร้างฐานให้ท่านให้กว้างอะครับ ไม่ใช่อยู่ดีเราไปเรียนที่ยอดเลยมันมันอาจจะ ไม่ยั่งยืนเนาะเราอาจจะรู้บางเรื่องแต่ไม่เข้าใจที่มาที่ไป นะครับ นั่นเป็นผลว่าผมพยายามดันทุลังว่าเดี๋ยวจะรอสอนออฟไลน์เท่านั้นพอออฟไลน์เนี่ยเราสามารถ รวมทุกคนเข้ามาในห้องใช่ไหมครับ เรียนสองวันเต็มตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆพาทุกท่านไล่ตาม flow ผมมั่นใจว่าอย่างเงี้ยมันมันโอเค นะครับแต่พอมาเป็นคอร์สออนไลน์นะครับอันนี้ก็ต้องเตือนทุกท่านไว้ว่า ผมเป็นห่วงที่สุด กลัวว่าท่านจะเลือกเรียนเฉพาะเรื่องที่อยากเรียน นะครับ ถ้าเราเลือกเรียนเฉพาะเรื่องที่อยากเรียนเราเริ่มที่จะจัดลำดับเองนะครับ ผมเป็นห่วงว่ามันมันจะเป็นอารมณ์แบบที่ผมว่าคือเราจะไปเรียนที่ยอดหรือบางเรื่องที่เราไม่ได้เข้าใจมันจริงๆนะครับดังนั้น ถ้าพูดถึงเทคนิควิธีการในการเรียนบนหลักสูตรออนไลน์แบบนี้ สำหรับหลักสูตร ดี ไอ วาย นะครับผมขอเลยว่า ถ้าเป็นไปได้ ไม่ควรข้ามเนื้อหาเรื่องใดเลย นะครับและควรเรียนจากเนื้อหาแรกสุดไปถึงเนื้อหาท้ายสุดอันนี้คือเทคนิคข้อแรกที่อยากขอให้ทุกท่านลองทำดูนะครับ อย่างที่สองคือ เมื่อมีกิจกรรมตรงไหนให้ลองทำ นะครับ ในหลักสูตรเนี่ยจะมีเครื่องมือหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปบางทีจะเป็นไฟล์ Excel บางทีจะเป็นไฟล์ Word นะครับ บางทีจะให้ทดลองคำนวณบางอย่างผ่านแอปในมือถืออย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างที่เป็นการลงมือทำอยากให้ทุกท่าน pause วิดีโอ แล้วลองทำด้วยนะครับ มันมีมายาคติข้อหนึ่งนะของการเรียนรู้ก็คือว่า เวลาเรานั่งฟังไปเฉยๆนะครับ แล้วมัน flow มันไหลเนี่ย เราจะชอบคิดว่า เรารู้แล้ว เราได้แล้ว นะครับ แต่เชื่อไหมว่ามันรู้ไม่จริง เพราะว่า เราเนื้อหาที่เตรียมไว้อะโดยเฉพาะถ้าคนสอนเตรียมมาโอเคนะครับ ท่านจะย่อยง่ายอะเหมือนมีคนเขาย่อยเตรียมมาให้แล้วเนาะ แต่พอไปทำเองน่ะจะรู้เลยว่ามันติดเรื่องนี้ตรงนี้ควรก่ออะไรตรงนี้คิดยังไง ตรงนั้นนะครับคือการเรียนรู้ที่แท้จริงนะ ตอนไปลงมือทำ นะครับ ดังนั้นผมขอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี part ลงมือทำ ขอให้ท่านหยุดวิดีโอไว้แล้วลองทำด้วยนะครับ ตรงนี้แหละที่มันยากเพราะว่ามันไม่ใช่ในห้องสัมมนา ผมไม่เห็นว่าใครทำใครไม่ทำ นะครับ ดังนั้น ทำได้แค่ขอร้อง แล้วถ้าท่านทำแล้วติดตรงไหนนะครับ ก็ไปโพสต์ถามใน private group ของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมไปช่วยตอบหรือหาอ่าก็จะมีคนในกลุ่มครับที่เขาทำได้มาช่วยตอบด้วยเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือส่วนที่สองเนาะ อ่า ข้อแรกคือเรียนให้ครบเรียนตามลำดับนะครับ ข้อที่สองคือลงมือทำด้วย ข้อที่สามนะครับ เอ่อ ไม่ว่าท่านจะเชื่อแค่ไหนในเนื้อหาหลักสูตรนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าท่านต้องหาประสบการณ์จริง ด้วยนะครับ แปลว่าเดี๋ยวเรียนแล้วต้องเอาไปลงทุนจริง ถ้ามีความมั่นใจสูงก็เริ่มต้นด้วยเงินเยอะหรือเงินส่วนใหญ่ของพอร์ตก็ได้ แต่ถ้ามีความมั่นใจน้อยอยู่ยังอยากทดลองอยู่ก็ เริ่มด้วยเงินน้อย แต่ยังไงก็ตามควรจะต้องเปิดพอร์ตลงทุนจริง ใช้ตัดสินใจจริงนะครับ ผมจะมี demo พอร์ตหรือว่าพอร์ตสาธิตเนี่ยที่เป็นพอร์ตที่ออกแบบลงทุนให้ลูกสาวเนี่ยอัปเดตให้ดูทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ท่านจะ follow ตามนั้นก็ได้ นะครับ เพราะว่าของจริงเนี่ยท่านจะได้เห็นเวลาผมสอนผมเช่นผมผมจะมียกตัวอย่างว่าการซื้อการขายเนี่ยซื้อยังไงซื้อกี่บาทอย่างเงี้ยครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะมีส่วนที่ไม่อยู่ในเนื้อหานะ เช่นท่านจะเปิดบัญชีที่ไหน ท่านจะกดคำสั่งซื้อเนี่ยกดยังไง กดผ่านแอปหรือผ่านเว็บไซต์หรือต้องทำแบบฟอร์มกระดาษ อะไรเงี้ยครับเออมันเป็น detail ที่ถ้าเราไม่ลงมือทำก็ก็ก็อยู่ในโลกของการเรียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่าผมแนะนำเทคนิคประมาณนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาแล้วผมจะปิดตอนแรกเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หากท่านยังไม่เคยวางแผนการเงินพื้นฐานมาก่อน นะครับ อย่าเพิ่งกระโดดมาลงทุนเลย เนื้อหา ดี ไอ วาย Portfolio เป็นเนื้อหา part ที่ลึกขึ้นไป นะครับ ถ้าเรื่องพื้นๆคือฐานของพีระมิดเนี่ย เช่นการวางแผนการเงินพื้นฐานเนี่ย สภาพคล่องเงินสำรองความเสี่ยงต่างๆ ท่านยังไม่ได้ปิดให้ดี นะครับ ขอให้เริ่มด้วยการวางแผนการเงินก่อน เนาะ เข้าไปเรียนฟรีได้เลยนะครับ ที่ลิงก์นี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อะคาเดมี่ ดอท เน็ต สแลช เอฟ เอฟ นะครับ หรือถ้าท่านใด เปิดสไลด์นี้นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ท่านคลิกที่รูปนี้หรือคลิกที่ลิงก์นี้มันก็จะเปิดเนื้อหามาให้เรียนนะครับ ยอมสละเวลาสักนิดนึงนะครับ คือถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ระหว่างเรียน ดี ไอ วาย ในคอร์สนี้กับการมาเรียนหลักสูตร Financial Foundation หรือว่า เอฟ เอฟ เนี่ย ถ้าชีวิตนี้เรียนได้อย่างเดียวผม ผมขอให้เรียน Financial Foundation ดีกว่า นะครับ แต่ชีวิตเรามันไม่ได้เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะมันเลือกได้ทั้งคู่นะครับ ดังนั้นขอให้มองเป็นแพ็คคู่ครับ สำหรับผมมันคือ ผมคิดว่าผมไม่ทำไม่สอนไม่ทำอะไรมากกว่านี้แล้ว ชีวิตเนี้ยในงานให้ความรู้ทางการเงิน ผมสอนแค่ คอร์สพื้นฐานก็คือ Financial Foundation อันเนี้ยครับ ถือเป็น Signature Course ของผม นะครับ เรียนพื้นฐานแล้วก็มาเรียนเชิงลึกก็คือ ดี ไอ วาย Portfolio ที่ทุกท่านกำลังดูอยู่นี้ อันนี้ก็เป็น Signature Course คอร์สที่สอง ผมคิดว่าผมทำแค่นี้นะครับ ชีวิตเนี้ย <laughs> ที่เหลือก็ไปทำ Adventure Planner แล้วนะครับ แล้วก็ดูแลครอบครัวไป นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านไปไปตามโฟลว์นี้เหมือนกัน มันมันได้ประโยชน์จริงๆ เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นเข้าสู่เนื้อหาตอนต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ